สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่หอนาฬิกาเชียงรายนะครับ ที่ก่อนนั้นผมเคยถ่ายบรรยากาศแล้วนะครับ วันนี้ผมจะถ่ายบรรยากาศ ว่าในโซน หอนาฬิกาเนี่ยมีร้านอาหารมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะครับ ในโซนด้านนี้นะจะเป็นร้าน อาหารทั่วไปก็คือนะมีลูกชิ้นเลย ลูกชิ้นตามสั่งนะครับ นะครับ เนี่ยราดหน้าอร่อยอร่อยนะครับ นี่นะ ตรงนี้ก็เป็น พิซซ่านะครับก็มีนะครับ แล้วก็บรรยากาศกลางคืนจะมีข้างบนมุมนู้นนะครับ ผมยังไม่เคยไปนะเดี๋ยวมีโอกาสจะไปพาไปนะครับทุกคน นะครับได้เห็นแสงสีเสียงหอนาฬิกาด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนู้นนะผมคงเดินไม่ถึงนะครับก็จะมีร้านไวท์ไลน์นะครับตรงนู้นนะ ตรงนู้นเส้นนู้นนะครับไวท์ไลน์ร้านผับต่างๆนะครับตรงนู้น นะ นี่คือถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะครับ มีบรรยากาศกลางคืน เนี่ยร้านหน้า อร่อยนะครับ ลูกชิ้นในห้างนะครับ ก็มี โรตีมีอะไรด้วยนะครับ ร้านของชำ แล้วก็ร้าน อันนี้ครับโรงแรมที่เก่าแก่มากเลยนะตอนนี้ปรับได้สวยมากคือความ ทรงจำ นะ นี่ แล้วก็มีร้านผัดไทยตรงนี้ด้วยนะครับ ผัดไทย ไปถึงแยกสี่หอนาฬิกานู่นนะฮะสี่แยก เขาเรียกว่าไฟแดงก่อนถึง สนาม ถึงโรงเรียนสามัคคีนะครับ ใกล้แว่นท็อปเจริญนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะครับ ร้านอาหาร โฟสตาร์ นะครับ มีโรตีด้วยนะครับ โรตี โรตีโอ้ยคนซื้อเยอะเลยเนี่ย ทุกคนสามารถเอารถมาจอดตรงนี้นะรถมอเตอร์ไซค์นะครับ มาจอดตรงนี้ได้ นะครับ นี่คือบรรยากาศในกลางคืน ในโซน หอนาฬิกา เชียงรายนะครับ ก็มีร้านอาหารอยู่ นะ เซเว่นก็อยู่ตรงใกล้ๆตรงนี้ มันมีร้านอีกอันหนึ่งร้านตรงนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็แว่นท็อปเจริญ นะครับ หลังแว่นท็อปเจริญมันจะมีตรงนู้นนะ ใกล้ๆโรงเรียน แสนฮูหรือเปล่า มันจะมีแบบ เหมือนเป็นจำชื่อไม่ได้คือ market อะไรสักอย่างเลยนะครับ ก็มีกะเพราถาดด้วยนะครับ โอเคถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะครับ บรรยากาศกลางคืน ว่าในโซนหอนาฬิกาเชียงรายเนี่ย มีร้านอะไรบ้างนะ นี่แนะนำมาให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อยากให้ผมไปถ่ายที่ไหนก็บอกได้นะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ